สนับสนุนโดย Freedom Planet บริการข้ามแดนอัตโนมัติจาก One to Call อัลบั้ม Daddy Dog สนับสนุนโดย เอ เจ Yes นี่แหละเพื่อนแท้ตัวจริง Compact
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมมาโนชพุตาน และนี่คือรายการ Roaming รายการที่พาคุณผู้ชมเดินทางโดยรถไฟ จากสถานีรถไฟหัวลำโพงกรุงเทพมหานครนะครับ ไปสู่สถานีรถไฟวอเตอร์ลูกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ เห็นเรย์แมคโดนัลด์เดินทางตลอนตลอน backpacker แบกเป้ขึ้นรถไฟแบบนี้แล้วสนุกน่าติดตาม และอดไม่ได้จะอิจฉาอยากทำอย่างที่เรย์ทำแต่ทำไมทำไม่ได้ มีข้ออ้างอยู่หลายข้อเหมือนกันนะครับ เช่นอาจจะรู้สึกว่าเวลาไม่พอ จริงๆ แล้วคนเราทุกคนก็มีคนละ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน แต่ถ้าเราวางแผนดีๆ จัดการดีๆ เป็นไปได้นะครับ อีกเรื่องนึงที่เป็นข้ออ้างคือเรื่องของค่าใช้จ่าย เรื่องเงิน เราต้องมาดูว่าบางทีเราใช้เงินไปกับเรื่องไร้สาระอาจจะเยอะด้วยซ้ำถ้าเราจัดการตรงนั้นได้เอาเงินที่เราไปใช้กับเรื่องไร้สาระ เอามาใช้เป็นเงินสำหรับเดินทางท่องเที่ยวเป็นไปได้เลยครับ ข้อสุดท้ายที่เป็นข้ออ้างคือกลัวกลัวเรื่องอันตราย ถ้าข้อนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่บ้านหรืออยู่บนรถไฟหรือเดินทางไปไหน ถ้ามันจะอันตรายถ้ามันจะเกิดเหตุร้าย มันเกิดได้ทุกที่แหละครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรย์เขากล้าทำเดินทางโดยรถไฟ หมื่นห้าพัน กิโลเมตรแบบนี้ บางทีอาจจะเป็นแรงบันดาลใจผลักดันให้ให้ผมหรือคุณผู้ชม บางทีจบรายการนี้แล้วอาจจะเก็บเสื้อผ้ายัดใส่เป้ออกเดินทางก็ได้ แต่อย่าเพิ่งไปครับ มาติดตามเรย์บนเส้นทางสายรถไฟกันต่อครับ
ออกเดินทางกันต่อครับท่านผู้ชมครับ กุ้ยหลิน Changsha ไปด้วยกันนะ
ประเทศจีนเป็นประเทศที่ใหญ่ใหญ่จริงๆครับท่านผู้ชมครับจากกุ้ยหลินตรงไปปักกิ่งเนี่ยมีระยะทางกว่า สองพัน กิโลเมตรถ้าตรงไปเลยเนี่ยก็จะเหนื่อยหน่อยก็คงต้องแวะพักพาท่านผู้ชมเที่ยวกันนิดนึงส่วนจะเป็นที่ไหนล่ะครับ
ไม่มีที่ไหนนะฮะที่จะเบรกการเดินทางได้ดียิ่งกว่าบ้านเกิดของท่านประธานเหมาที่นี่นั่นเองนั่นก็คือเซาซานครับ
และที่แรกในเมืองเซาซานแห่งนี้ที่เรามากันนะฮะก็คือมาทำความเคารพต่อท่านประธานเหมาเจ๋อตุงที่อนุสาวรีย์ของท่านนั่นเองครับ
ถึงทุกวันนี้นะฮะนักท่องเที่ยวก็ยังเอาดอกไม้เนี่ยมาคารวะท่านเหมาอยู่นะฮะมากันเรื่อยเลยตั้งแต่เรามาสำหรับคนที่ชอบท่านเหมานะฮะก็บอกว่าท่านเป็นผู้นำที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดสำหรับคนที่ไม่ชอบนะฮะเขาบอกว่าท่านประธานเนี่ยทำให้ประเทศจีนเนี่ยพัฒนาช้าไปหลายสิบปีเลยทีเดียว นี่ขนาดพัฒนาช้าแล้วนะฮะถ้าเร็วพัฒนาตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยจีนไปถึงไหนแล้วครับ ถ้าแบบจีนนะครับหนึ่ง สอง สาม แล้วก็ไหว้ แต่ถ้าเราแบบไทยนะฮะ ขอถ่ายหน่อยนะครับช่วยคุณครองด้วย ขอบคุณครับ
วันนี้แหละครับสบโอกาสมาถึงถิ่นบ้านเกิดของท่านประธานเหมาเจ๋อตุง วันนี้ก็เลยขอพาท่านผู้ชมเนี่ยตามรอยท่านประธานครับ เอาแบบตั้งแต่เกิดกันเลย
บ้านหลังนี้ครับท่านผู้ชมครับที่ท่านประธานเหมาได้เกิดนะฮะตั้งแต่ปีนู่นหนึ่งแปดเก้าสามอยู่ที่นี่นะฮะจนถึงอายุสิบสามก่อนที่จะไปเรียนต่อที่มณฑลอื่น ก็เป็นบ้านดั้งเดิมดั้งเดิมนะฮะคล้ายๆกับบ้านไร่ตรงนี้ก็จะมีมีไร่อยู่นะฮะแล้วก็ฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นที่พักที่พักอาศัยนะฮะฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยไว้ทำงานเขาบอกอย่างนั้นนะฮะน่าเสียดายที่วันนี้เนี่ยเราไม่สามารถเข้าไปได้เพราะนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาจองกันมาตั้งแต่วู้ตั้งแต่อาทิตย์นู้นเลย เรานะฮะเพิ่งจะมาจองวันนี้ก็ไม่ทันแต่เราดูบรรยากาศรอบๆแล้วกันได้บรรยากาศดี
ที่นี่ถือว่าเป็นบ้านเกิดของท่านประธานจริงๆนะฮะ เป็นลักษณะบ้านนาซึ่งครอบครัวของท่านประธานเนี่ยแชร์อยู่กับอีกครอบครัวหนึ่ง ภายในบ้านไม่ได้อนุญาตให้ถ่ายทำนะครับ แต่ผมเข้าไปดูด้วยตาเปล่าแล้วนะฮะ ไม่ค่อยมีอะไรเลย มีเพียงโรงครัวที่ยังพอมีข้าวของเครื่องใช้หลงเหลืออยู่บ้างนะฮะ ส่วนบริเวณโดยรอบเนี่ยเป็นทุ่งนาเหมือนในอดีต ตามประวัตินะฮะ ท่านประธานไม่ใช่ว่าโตแล้วทิ้งบ้านเกิดนะครับ ท่านกลับมาดำเนินการเคลื่อนไหวชาวนา และจัดตั้งพรรคคอมมิวนิสต์สาขาเซาซาน คิดดูสิครับว่าผมเนี่ยกำลังเดินอยู่บนที่ที่บรรดาชาวนาในอดีตเนี่ยออกมารวมตัวกันแสดงความเชื่อมั่นในอุดมการณ์อันแรงกล้าของท่านประธานเหมาเจ๋อตุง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 
ถัดจากบ้านประธานเหมานิดเดียวนะฮะมาถึงโรงเรียนท่านจริงๆเดินไม่ไกลเลยนะฮะผมว่าเมื่อกี้ผมจับเวลามาประมาณครึ่งนาทีไม่ถึงด้วยซ้ำใกล้มากๆฮะโดดเรียนไม่ได้เลยยังไงก็แล้วแต่นะฮะนี่เป็นประมาณโรงเรียนในหมู่บ้านเป็นโรงเรียนประถมที่ท่านเหมาเนี่ยเรียนตั้งแต่ประมาณหกขวบรู้สึกว่าข้างในเนี่ยนะยังเห็นโต๊ะท่านประธานอยู่เลยเออยังมีอยู่นะฮะเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกัน เนี่ยแหละครับท่านผู้ชมครับ ห้องเรียนท่านประธานเหมา ก็ไซส์ไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะฮะ ยังเห็นกราฟฟิตี้อยู่เลยฮะ ไม่ธรรมดา ก็เหมือนกันทั่วโลกโต๊ะเนี่ยแหละครับเป็นโต๊ะของท่านประธาน original นะ ถ้าสังเกตตามโต๊ะนะฮะท่านผู้ชม ยังเห็นขีดขีดเขียนเลยเนี่ยเป็น กราฟฟิตี้ภาษาจีน ส่วนมากก็จะเป็นชื่อของคนนู้นคนนี้นะไม่แน่ใจว่าเพิ่งจะมาขีดมาเขียนตอนหลังหรือว่าตั้งแต่สมัย ท่านประธานเนี่ย เขาเรียนอยู่ที่นี่ก็ไม่แน่ใจนะฮะหรืออาจจะเป็นนักท่องเที่ยวมือบอนก็ได้ นะฮะ ก็ ประมาณนี้เปิดได้หรือเปล่า อ๋อไม่เหมือนบ้านเรานะอ๋อมีเก๊ะมีเก๊ะ อ๋อ เดี๋ยวพังขึ้นมานะ อย่างนี้นะฮะผมว่าต้องพกแป้งมาด้วยนะฮะเทราดใส่แล้วก็ ถูถูถูดูซิมันออกเลขอะไร ไม่ใช่หวย <laughs> ปัจจุบันคงไม่ใช่โรงเรียนแล้วนะฮะ ตรงนี้เขาก็จะมี exhibition นะฮะเกี่ยวกับความเป็นมาของ ท่านประธานนะฮะ รวมทั้ง ความสำเร็จของประเทศจีนด้วยนะฮะตั้งแต่ปฏิวัติจนถึงทุกวันนี้รู้สึกว่ามีรูปตรงนั้นตอนที่ เขาฉลอง อายุครบร้อยปีของท่านประธานนะฮะแต่ท่านประธานนี่อยู่ไม่ถึงนะฮะ ครับผมแล้วก็มีรูปตอนที่ประเทศจีนเนี่ยส่งคนไปถึงนู่นเลย ออกนอกโลก ไม่ถึงดวงจันทร์แล้วนะครับ
夜夜夜夜夜夜夜總會半夜十二點關關關關關關門。
แต่ที่สำคัญนะฮะท่านผู้ชมครับที่เราอยากมานี่คือเราอยาก มาซื้อของพวกของขายที่มี รูปท่านประธานเนี่ยผมชอบจะไปดูไหมรู้สึกว่ามีทั้งห้องเลยแถวนี้ คือทุกอย่างที่สามารถ แปะรูปท่านประธานลงไปได้เนี่ยที่นี่มีฮะรูปถ่ายรูปปั้น ไฟแช็กแก้วน้ำพัด อยากได้อะไรที่นี่มีครบครับ
B U T T E R.
ชาวจีนส่วนใหญ่นะฮะบอกว่าท่านประธานเหมาเนี่ยเป็นศิลปิน
唔該你畀張餐單我睇下。
บอกได้ยังไงฮะ ง่ายๆครับท่านผู้ชมครับ ดูจากลายมือ หลายๆคนนะฮะบอกว่า ลายมือของท่านเนี่ยสวยงามมากๆ รวมทั้งจิตรกรดังนะฮะ
有有乜乜嘢嘢好好餐
บอกว่าลายมือนี่เยี่ยมจริงๆนะฮะเป็นที่ขึ้นชื่อลือชาจริงๆก็นี่นะฮะมีตัวอย่างอย่างหนึ่งนะฮะคำคำนี้ท่านเหมาเขียนเองนะฮะ
餐介介紹啊？
คำนี้เมื่อกี้ผมถามว่าแปลว่าอะไรเขาบอกว่าแปลว่า happiness ความสุขนั่นเองนะฮะถ้าแปลไม่ผิดครับผม ก็ดูได้จากลายมือนะฮะจาก จักรพรรดิองค์อื่นๆนะฮะที่เขียนคำคำนี้มานะผมว่าของท่านประธานเนี่ยงามสุดเลย
四、三、二、一。
หลังจากที่ท่านสำเร็จการศึกษานะฮะ ท่านก็มาเรียนต่อในเมืองที่ชื่อว่า Changsha เมืองนี้แหละครับ Changsha เป็นเมืองเอกของมณฑลหูหนาน ตั้งอยู่แทบจะตรงกลางของประเทศจีนเลยครับ ปัจจุบัน Changsha เป็นเมืองอุตสาหกรรมการถลุงเหล็กที่ทันสมัย พูดตรงๆครับท่านผู้ชมครับ เมืองเมืองนี้เนี่ยไม่ค่อยมีสถานที่ท่องเที่ยวที่โดดเด่นอะไรนัก แต่ส่วนใหญ่ที่มากันก็จะเป็นพวกที่เลื่อมใสในตัวท่านประธาน มาทำไมล่ะครับ ก็เหมือนอย่างที่ผมกำลังพาท่านผู้ชมเที่ยวอยู่ล่ะครับ ตามรอยท่านประธานเหมาเจ๋อตุง
ก่อนออกไปลุยต่อนะฮะ ขอ top up นิดนึง เดี๋ยวจะ ติดต่อลำบาก ใช้บริการนี่แหละฮะ Friend Top Up แต่ของผมนะไม่ใช่ Friend นะ Mom Top Up เออแล้วก็ส่ง message ไปหานี่นะฮะ หาเพื่อนหาแม่เนี่ย แล้วให้เขา top up ให้เรา แล้วเดี๋ยวได้เมื่อไหร่เนี่ย message มันส่งกลับมา ง่ายนิดเดียว เรียบร้อย ง่ายนิดเดียว ไป จากโรงเรียนประถมเล็กๆในซาวซานนะฮะท่านประธานเหมาได้มาเรียนต่อที่นี่ในเมืองใหญ่ใน Changsha ที่นี่คือหูหนาน number one teacher training school หรือแปลเป็นภาษาง่ายๆภาษาไทยนั่นก็คือ วิทยาลัยครูของหูหนาน เออ ไม่ธรรมดาเบอร์หนึ่งด้วยมาเรียนต่อที่นี่แหละฮะ สวยเชียวเดี๋ยวเราเข้ามาข้างในกัน หลังจากท่านจบที่นี่แล้วนะฮะ ท่านยังกลับมามาทำอะไรล่ะครับ มันเป็นครูครับ ไม่ได้เป็นครูเฉยๆธรรมดาธรรมดานะฮะ กลับมาเป็นครูใหญ่ด้วย นี่ก็เป็นส่วนของ Assembly Hall หรือว่าหอประชุมนะฮะ ยังคงความคลาสสิกอยู่นะฮะ สังเกตได้จากพัดลมไฟเฟยอย่างเงี้ย ก็สังเกตจากรูปข้างหลังนะฮะ ยังมีส่วนของเวทีที่ ท่านเหมาเนี่ยขึ้นไปปราศัย ทุกอย่างก็เกิดขึ้นจากแถวๆนี้แหละฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปปราศัยหน่อยไหม ผมนายเลแมคโดนัลด์ ตัวแทนพรรคยู ชื่อเดิมพักผ่อน แต่สงสัยพูดเสร็จวันนี้ได้พักยาวแน่ๆ ถึงยังไงก็แล้วแต่ถึงท่านจะฟังไม่รู้เรื่อง ไม่เป็นไรแต่ผมอยากพูด ขอบใจทุกคนที่รับฟัง ขอบคุณ ขอบใจเด้อ พ่อตรวจโดนเลย คือท่านเหมาเนี่ย มีความเป็นผู้นำตั้งแต่ยังเด็กยังเล็กนะฮะ ก็ตอนที่เป็นนักศึกษาอยู่เนี่ย ก็ยังเป็นประธานนักศึกษานะฮะ ชอบจัดการจัดแจงทุกอย่างเนี่ยท่านทำเองหมด นะฮะ ก็น่าจะเป็นที่นี่แหละฮะที่ ท่านเริ่มอยู่อุดมการณ์ที่แรงกล้า เห็นจากภาพนี้ไหมฮะ ท่านประธานเนี่ย ยังอายุไม่เท่าไหร่เอง ไม่ธรรมดา แล้วนี่แหละครับ ห้องเรียนของท่านประธานเหมา เราเข้าไปดูกัน ยังมีนักเรียนเนี่ยหลงเหลืออยู่ อ๋อ ไม่ใช่นักท่องเที่ยว <laughs> ท่านผู้ชมคงอยากทราบนะฮะว่าโต๊ะไหนเป็นโต๊ะของท่านประธาน ผมให้ทาย มีอยู่โต๊ะเดียวที่มีไอ้นี่อยู่อะ ก็น่าจะเป็นโต๊ะเนี่ยนี่แหละฮะท่านผู้ชมครับ เป็นโต๊ะของท่านประธาน เราขอนั่งหน่อย โอ้ โอ้เล็ก แคบใช้ได้ สมัยก่อนเนี่ยมันน่าจะยกได้นะฮะ แต่สมัยนี้เนี่ยเขาตอกตอกตะปู มันยกไม่ได้นะเพราะเหมือนเหมือนสมัยผมเรียนนะฮะ เคยเคยเรียนหนังสือเหมือนกัน ท่านผู้ชมคงอยากทราบนะฮะว่าท่านประธานเนี่ยโปรดวิชาอะไรบ้าง ก็มีอยู่สามวิชาฮะวรรณกรรม ประวัติศาสตร์ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือปรัชญา สามอันนี้แหละฮะโปรดมากๆ มีรูปถ่ายมานะฮะตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหนึ่งแปด เป็นรูปถ่ายคลาสรวมรุ่นทั้งหมด ให้ถ่ายว่าคนไหนคือท่านประธาน เฉลยนะ นี่คือท่านประธานครั้งเยาว์วัย มีอีกจุดหนึ่งครับที่น่าสนใจนั่นก็คือ ห้องนอนหรือว่าดอมของท่านเหมานั่นเอง ก็ดอมนึงเนี่ยจะอยู่สิบคนนะฮะ ก็ อยู่กันอย่างง่ายๆนะฮะ เตียงของท่านประธานเหมาอะฮะก็อันที่มีฟูกมีมุ้ง มีหมอนมีผ้าห่มอยู่อย่างง่ายๆเลย อีกจุดหนึ่งนะฮะที่น่าสนใจคือจุดๆนี้นะฮะบ่อน้ำ ทำไมถึงน่าสนใจล่ะฮะก็ท่านประธานเนี่ยมักจะลงไปอาบกระโดดลงไปเลยนะฮะท่านประธานบอกว่าลงไปอาบน้ำเย็นเนี่ยจะทำให้ทั้งร่างกายและจิตใจเนี่ยแข็งแกร่งแข็งกล้า ก็เลยลงประจำเลยครับ ที่เราอยู่ตอนนี้นะฮะนั่นก็คือมหาวิทยาลัยหูหนานมหาวิทยาลัยที่มีประวัติความเป็นมาในกว่าพันปีนะฮะจริงๆแล้วท่านประธานเหมาเนี่ยไม่ได้มาเรียนต่อที่นี่นะฮะแต่ว่าจะมีมาเรียนพิเศษนะฮะมาหาอาจารย์ที่ท่านเคารพเนี่ยที่นี่เป็นประจำนะฮะรวมทั้งผู้ก่อตั้งนะฮะแกนนำพรรคคอมมิวนิสต์ของจีนเนี่ยก็มาจากมหาวิทยาลัยนี้ทั้งนั้น ก็ข้างหลังนี่นะฮะไม่ได้เป็นกองกำลังของพรรคคอมมิวนิสต์แต่ว่าเป็นนักเรียนปีหนึ่งกำลังเตรียมเข้าเรียนแต่ก่อนเข้าเรียนเนี่ยต้องมาเรียนประมาณเหมือนรอดอบ้านเรา บ้านเขาเนี่ยนะฮะไม่เหมือนบ้านเราบ้านเราอาจจะ สองสาม ปีถ้าจำไม่ผิดนะฮะของเขาเนี่ยแค่เดือนเดียว ทั้งหญิงทั้งชายก็วันนี้นะรู้สึกว่าเขาจะมีการซ้อมสวนสนามกันเราก็ขอมาแวะพักนั่งดูกันหน่อยครับ เราก็ได้เดินตามรอยเท้าท่านประธานเหมาตั้งแต่เซาซานจนถึง Changsha นะฮะตอนนี้เราต้องเดินตามรอยของเรากันบ้างนะฮะตอนนี้เนี่ยปักกิ่งรอเราอยู่รถไฟกำลังจะออกแล้วไปต่อกับเรานะครับ
การเดินทางยังไม่จบสิ้นลงแค่นี้นะครับ มาติดตามกันต่อในสัปดาห์หน้าว่ารถไฟจะพาเรย์แมคโดนัลด์ไปสัมผัสกับประสบการณ์อะไรใหม่ๆ ไปพบกับเหตุการณ์อะไรใหม่ๆอีกครับ ที่นี่ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาที มีคำกล่าวว่าหากเราออกเดินทางแล้วกลับมา เมื่อกลับมาแล้วเราพบว่าเราไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้ประสบการณ์อะไรใหม่ๆเลย เขาถือว่านั่นไม่ใช่การเดินทางครับ สวัสดีครับ